หมอตาลทำอะไรเนาะ เอา มันสไลด์ลงไปแล้วหมอตาล ฮะ สไลด์ลงบ่ โอ้ มันไถลงเลยบ่ แย่แล้วครับหมอตาล สไลด์ลงเลยรอยมันเอ้ไม่รอยมันลื่นมาจากนู่นเลย
โกดัน
ฮะ
มันโกดันเลยเปไปเลย
บ่ ฟันแล้ว สู้ๆกันไปครับทีมงานเรา <laughs> โอ้มิดรอเลย สนทำอะไรเลย ฮะ โอ้ทำอะไรรถเขาเลย โอ้ย โอ้ย ยกให้สุดเลย ยกเอกฮะ เอ้ยยกเอกมันลงยังไม่ลงหมดยกให้สุดเลย
จำมันมาสุดแล้ว
บอกมันยกอีกแน่ดินมันยังออกไปหมดเลยยกอีกยังไม่สุดเลยเมื่อกี้นี่ ขึ้นได้อยู่ ไอเนี้ย
คุณนอนได้ยังไงฮะ
ขึ้นล้อก่อนขึ้นล้อก่อน
เร็วหาจะเร็ว
มืดมาอีกแล้ว อยู่กับเจ้าสำลายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยว อย่ารีบถอยอย่ารีบถอยไปไหน ไม่โคเกาทางอยู่ ใจเย็นใจเย็นไม่โคเกาทางอยู่ครับ โอ้เห็นแต่ว่าในเทใกล้เลยเทเอาเทเอาเลยเนาะ โอ้ จะเอาวันละหกสิบเที่ยวเลยวะ
ห้องเทนู่นน่ะ ยังไม่สุดเลยนู่นน่ะ พากันมาเยอะแต่ตรงนี้เดี๋ยวก็ไม่มีทางวิ่งหรอก